ไปทางข้ามทางมาลายตี เออ เนี่ยไปเลยเนี่ย รอรถก่อน รถ รถคันนี้แบบวิ่งซะเร็วซะเลยจะไม่เห็นละทางม้าลาย <laughs> วิ่งซะไม่ให้ข้ามถนนเลยเนี่ย เพราะอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย ถึงแล้ววัดพงสวัย พี่น้อง ซิกเนเจอร์เด้เนี่ยวัดเนี่ยพุ่นนะพี่น้องพุ่นบันไดสีขาวๆพุ่นนะพี่น้อง นั่นละตรงสิขึ้น คลิปนี้กะ <coughs> เป็นวัดที่สองนะพี่น้อง
ไปย่างไปย่างไปเว้ากันไป
แมน
ถ้าเกิดว่าแบบ
เนี่ยตรงนี้ก็สวยนะ
ฮึบฮึบฮึบไปนะว่าเออ อันนี้อะไร
พญานาคหงส์ไงประทับหงส์เหรอ เนี่ยวัดนี้ก็สวยตรงเนี้ย แต่ว่าเฮาสิขึ้นไปอัน ตรงบันไดเนาะพี่น้องมันก็ค่อนข้างใช้เวลา เพราะว่ามันสูงมาก กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะเนาะพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องมาดามหญิงชาแนลค่ะ แล้วก็ทางแฟนแฟนเพจพี่หญิงพาชิมเนาะพี่น้องเนาะ มากับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องมาดามหญิงชาแนลค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนนู่น โห นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดเนาะพี่น้อง สาวหญิงเป็นคนที่มักทำบุญเนาะพี่น้องมา เที่ยววัด เป็นส่วนใหญ่ ระยะทางในการเดินขึ้นมา แมนมัน มันจะเห็นวิวทะเล ผู้น่ะยังงามเลย วิวแบบสวยอ่ะพี่น้อง
ปูทะเลยะ หาดมันยังเหรอ
บ่รู้ อ่ะเร็วๆมันสิบ่มีแฮง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งกับข้าวอีกจานหนึ่งเอาสิบ่มีแฮงขึ้นบันได
ขาลงเอาก็ใส่กระสอบกิ่งลงไป เมียบเลยสัตว์อ่ะ มีต่อเหรอ
ต่อบันไดไง
ฮะ
นี่
อ๋อ
วิวแบบสวยน่ะพุ่นน่ะทะเลน่ะ
เพื่อนก็หาเฮเพื่อนมาให้ขึ้นอยู่เนาะ
ป๊าดสวยมาก ป๊าดทะเลคือกว้างใหญ่แท้ พูนน่ะพี่น้องวิวทะเล วิวแบบงามแฮงเด้อ กว้างมากสวย
เข้ากับก๋วยเตี๋ยวนะ
เราตอนนี้กำลังขึ้นบันไดนะ นะครับพี่น้องนะเอาแล้วแล้วบัดนี้เอา